เอาเลขยุคแขนอุ๋งอิ๋งเลขเอียงอ่ะ อายุแขนนี่คืออะไร ไปเข้างานจี
ป้ายหมายเลขที่นั่งค่ะ
หมายเลขที่นั่ง
พ่อเนี่ยแต่พ่อจับจูได้พ่อก็ไปซื้อเลขอีก
อ๋อ บอเมียเพื่อนเบิร์กซื้อๆลูกเอ
ห้าม
อ
ลาบอกว่าลาไม่ได้บอกเลขอาจารย์เนี่ยมันคือป้ายของลา ว่าจะไปซื้อ
F14 แล้วแต่พี่น้องที่เอาบนเพื่อเอาล่างเนาะ บ่ต้องซื้อเลขแล้วแต่พี่น้องที่เอาบนเพื่อเอาล่าง
สำบายดีค่ะพี่น้องป้องไป มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC ของคุณย่าก็มาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมากอะ คุณย่าก็ขอฝากช่องน้อยๆของคุณย่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC สุผู้สุคนนะคะเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่าหน่อยเด้อกดกระดิ่งกิ้งดิ้งกิ้งดิ้งเพื่อสิได้ บ่พลาด คลิปสนุกสนุก เว้าม่วนชวนหัว จากคุณย่า บ่ดราม่าดอก <laughs> เนาะเฮาบ่ดราม่า เฮามาเว้าแต่เรื่องม่วนๆมื้อนี้เป็นวันที่คือวันที่วันนี้มื้อนี้วันที่30กันยายน2566กระดังเคยคันเลาะๆสิมื้อ วันที่1กับวันที่16คุณย่าก็สิออกมา ส่งข่าวเรื่องเลขคณิตคิดในใจให้พี่น้อง FC สุผู้สุคน ได้รู้ วันนี้คุณย่าบ่มีโตหยังเลย บ่มีเลขอะไรทำไมเลยแต่มีเลขน้องอุ๋งอิ๋ง แต่คนรู้บ่แล้วล่ะ รู้สึกน้ำบันนอกบันหน้าสิอันเอาบ่แม่น สิซื้อบ่ได้แล้วขนาดอยู่ในเป๋าตังหาซื้อก็บ่ได้แล้ว4114แก่งตับ เป็นอะไรก็ช่างขอให้ติด1ติด4เกลี้ยง ติด2ติด1ติด4เกลี้ยงเบิดไม่มี ก็คือ ตัวดีของน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เกิดจากน้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ใส่จักรยานในการรับชมในเด้อค่ะเด้อ คือผู้ใดบ่มักก็ผ่าน บ่ได้ดราม่าออกมาคุยกันนุกนานนุกนาน ผ่านน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> ผ่านอีพ่อนนท์ อีพ่อนนท์พาว่า อีหลาบ่ได้ให้หวยได้แล้วแต่ผู้ใดสิซื้อบนซื้อล่าง <laughs> บ่ดีดี ก็สนับสนุนรัฐบาลค่ะแต่รัฐบาลหมดเกลี้ยงแล้วจะทำยังไงดีอันนั้นใส่ ความคิดกันเอาเอง <laughs> ว่าใส่ชื่อแบบไหน อันนี้บ่มีการชี้นำ คือน้องอุ๋งอิ๋ง อีหลาน้อยของเฮาได้ไปเดินพรมแดงแล้วก็ได้รางวัลมา2รางวัล รางวัลอะไรเรารู้กันแล้วเป็นที่ฮือฮาเป็นดังป่านนี้เฮาบ่เว้าเรื่องรางวัลมื้อนี้เฮารู้แต่ว่าอีหลาน้อย ตอนนี้ดังบ่หยุดฉุดบ่อยู่แล้วดังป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 ังสุดๆแล้วพรีเซนเตอร์อะไรทำไมรีวิวสินค้าอหยังเข้ามาเพียบ อันนั้นก็เพราะว่าน้องได้รับรางวัลเกียรติยศจากคมชัดลึก Music Award อันนั้นคือส่วนที่เฮารู้ไปเรียบร้อยแล้วหลายช่องคุยกัน หลายคนหูจัก FC ทุกคนที่ติดตามอีหลาน้อยอยู่รู้เลยว่าชีวิตอีหลาน้อยเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากเด็กตัวน้อยๆนอนข้างคอกงัวเดี๋ยวนี้เป็นซุปตาดังแล้วเฮาก็ได้มาชื่นชมยินดีกับอีหลาน้อย FC ทุกคนดีใจนำอีหลาเลย แล้วก็อีหลาบ่ได้ตั้งใจให้หวยจักงวดหรอกแต่แท้เฮาเอามักไปจับเอาก็บ่แน่เด้สี่รถงวดนั้นสี่เหรียญซื้อยังออก12เนาะวันนี้ก็ติด1ติด2อีกคือเก่าคืองวดนี้น้องได้มื้อที่น้องไปรับรางวัลไปเดินพรมแดงน้องมีป้ายติดข้อมือลำดับการประกวดหรือลำดับอะไรก็ไม่รู้เป็นคือข้อมือเด็กน้อยเกิดใหม่เห็นไหม F14 ก็มีคนตาไวคือพ่อนนท์ <laughs> พ่อนนท์นี่เป็นขวัญใจแม่ๆซะเหลือเกิน <laughs> รู้ใจ FC แห้งค่ะพ่อนนท์นี่แต่อีหลาก็บอกประจำแล้วอีหลาบ่ได้บอกหวยบัดนี้คนเฮาก็เลยออกมานี่ว่าแต่ที่แน่ๆ1441แหละแล้วก็น้องได้รับ2รางวัลก็เริ่มมาจับใส่กันเป็น214 214คือเลขที่เลขงวดนี้ที่เฮาโจทย์ค้านกันช่วงนี้คือ214แล้วเมื่อนี้ดีเจน้ำยืนได้โพสต์อีกขออนุญาตเอ่ยชื่อดีเจน้ำยืนคือกันเด้อค่ะเด้อดีเจน้ำยืนได้โพสต์คลิปลงมื้อนี้เพราะว่าดีเจน้ำยืนได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสิไปหาอีหลาน้อยนั่นล่ะเพิ่นก็เลยแวะไปศาลแม่ฮันนี่บังเอิญไปเจอ FC ของอีหลาน้อยคือกันแล้วเขาก็รู้อยู่ดีเจน้ำยืนแล้วก็สายมูเตลูคือกัน <laughs> เหมือนเรานี่แหละคุณอยากอะ FC ของดีเจน้ำยืนกับมูเตลูคือเราคือกันดีเจน้ำยืนก็เลยไปแวะจับลูกบอลปิงปองที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วตอนแรกอะเราจับได้เลข5แต่มันเป็นอันคนที่ไปจับก่อนดีเจน้ำยืนน่ะเพิ่นเอาลูกบอลน่ะวางไว้ข้างนอกลูกปิงปองวางไว้ข้างนอกไหก็เลยต้องโละใหม่จับใหม่เอาลูกปิงปองไปใส่ให้มันครบตอนแรกลูกมันยังบ่ครบเนาะเลขมันบ่ครบก็ถือว่าไม่ชัวร์ ก็เลยจับไม้ค้นไม้อธิษฐานไม้ขอไม้ จับเลขที่หนึ่งเลข ลูกบอลลูกแรกจับได้เลข2ลูกต่อมาได้เลข1โอ้บอแมนของดีเจทำเงิน2ลูกที่2ได้4ลูกที่3ได้1เลข3ตัวคือ241ของดีเจน้ำยืนนะคะเนาะมันตรงกันกับของอีหลาน้อยพอดี บาทนีบาทนี เราก็เลยจับ2ตัวล่าง ก็ได้เลข8กับเลข1อันนี้ก็คือเลขที่คุณย่าจะเอามาเล่าเมื่อนี้ ผู้ใด ชอบก็ ติดตามผู้ใดไม่ชอบก็ผ่านคุณย่าก็มาเล่าให้ นุกนานมวลมวลพ่อมีเรื่องที่สิออกมาคุยกันเนาะข้าสั้นก็ บ่ได้มีเรื่องสิมาคุยเพราะว่าเฮาคุยเรื่องอีหลาหลายแล้ว แล้วก็วัดธรรมเนียมคุณย่ารอเลขสิออกคุณย่าก็สิมาคุยนู่นนี่นั่นเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่แหละเพราะว่าคุณย่าก็ชอบวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกัน มันเป็นการฝึกฝนสมอง ฝึกฝนสมองให้รื่นไหล ถ้าบ่มีเลขคณิตคิดแบบมานี่ก็สมองสิตื้อ ก็เลยออกมาบอกนะคะว่า เลขอีหลาน้อยที่แต่เฮาแอบคิดเอาเองว่าอีหลาให้แต่อีหลาบ่ได้ให้ พ่อนนท์ก็บอกว่าตามใจแล้วแต่สิเล่นบนเล่นล่าง เลขอีหลาน่ะ14อยู่แขนแต่เฮาเลยเอาจับเอา2รางวัลที่ได้มาใส่กันก็เลยเอา2ขึ้นหน้าเป็น214บัดนี้ดีเจน้ำยืนเพิ่นไปจับได้ก็241แล้วก็81เนี่ยใครชอบ ก็จัดเลยนะคะมืออื่นนี่เฮามาเบิ่งกันว่า ไผสีโศกไผสีมัน ไผสิได้ห้องลั่นทงผู้ใดสิได้ขายหน้าผู้ใดสิได้ซื้อหน้าซื้อที่ ก็เล่นบ่ๆเล่นพ่อติ๋มติ๋มเล่นพ่อมวลมวลเล่นพ่อได้ฟัง พ่อได้คิดในใจพ่อสมองลื่น คลิปนี้คุณยายก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะเนาะก่อนสิไปกับคุณยายก็ฝาก FC อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคุณยายหน่อยด้วยค่ะเด้อ โชคดีพรุ่งนี้เรามา อัปเดตกันอีกสวัสดีค่ะ